จ่าย
เฮ้ยคนเหรอ
มึงต้องเล่นบ่อยๆอ่ะเออเดี๋ยวมึงก็ชินเองอ่ะ
เออใช่
กูบ่อยเลย
อะไรนะ
เพราะกูไปเล่นบ่อยอะ แต่กูไม่ชิน
ไม่ก็มึงก็ไปเรื่อยมึงก็ชินเองแหละ
น่าโคตรจนว่าอยากเจอคนจังเลยอะ
ไปเลยแม่ได้ฟาร์มฟาร์มเต็มยัง
วงวงอยู่แถวเราด้วยนะประเด็น
อะไรนะ
วงอยู่แถวเราด้วยว่ะ
เออ แต่ยังไงเราต้องไปยิงคนแล้วไม่งั้นกรอบไม่ขึ้นที่
ใช่ ไม่แต่ว่าถ้าเราเก็บสแต็กไอ้เหลืองๆนั้นก็ขึ้นนะเกาะ
ไป ใช่แต่
ตามแมปอะ
มันไม่มีบอร์ดแมปปะ
ใช่ มันไม่มีบอก
เออ ไม่มีบอร์ดไม่มีแบบนี้
มีเมื่อกี้กูเก็บอยู่ไม่เห็นเนอะ
อ๋อ
ไม่เห็นเนอะคือ
โอ้ ไปรีบไป
ไปไหน ไม่ <laughs> ต้องตอบก็ได้
<laughs>
พ่อมึงไอ้เหี้ย
อ้าว
ไปไหนอะ กินก๋วยเตี๋ยว
ไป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 นู่น เราไป หาบัวหาไฟอยู่
<laughs> อ่ะตีน
เออ ฮะ
<coughs> พูดเหี้ยอะไรไม่รู้เรื่อง
<laughs> โอ้ยเหี้ย
มันไม่มีวิธีอื่นหรอที่จะเพิ่มเกาะ
มีก็เก็บตามแมปไง
เอ้ยแต่มัน
ที่กูบอก
เออ
ชุบกันนะแต่ว่าตามแมปมึงดูดิ
มันก่อนจะหาเจอเห็นปะ
มัน นู่นอะอยู่นู่นอะ
เอออยู่ตรงนู้นเลย
ไงปะ แล้วก็อยู่นู่นอะก็มันอยู่ไกลอะแล้วมันเก็บมันก็เพิ่มเยอะอะไรเอง
กินแล้ว
นี่มันชุบกันตรงกลางนี่ไปไป
ตรงกลางไหนวะ
นั่นน่ะ
อ่ะ
เอาเหี้ยกดผิด
อืมเฮ้ย enemy enemy เห็นปะ
ไปละ
แตกเลยไม่โดนไม่โดนไอ้เหี้ย ไป
กดแตะเลย
อู้ดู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 อู้ดูดู
กดแตะแล้วเอามานี่
โคตรชอบเลยร้อยนัดรถไฟฟ้าเนี่ย
เฮ้ยใช่ดิกัน ดิไหนไป
ลิดเอาอยู่ไหนมึงอะ
โอ้โห
เฮ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ดิเอาไม่ไม่
วิวกูวิวอยู่
อ๋อค้างค้าง เหี้ยแม่งตัวปลอม
ว่าตัวจริงอยู่ไหน
เนี่ยอยู่ข้างล่างนี่
ลิดเอาไปฆ่ามันไปไปแก้แค้นคืนนี้ลิดไปเดี๋ยวไปไปไป
อ้าว
ลิด
หายไปไหนแล้ว
ไปเร็ว ไป
ไปไหน
ไปฆ่ามัน
ไม่รู้ไปไหนแล้วกูหาไม่เจอ
มึงต้องเอาฟคิว ใช่ไหมเนี่ย นี่มันอยู่บนเล่นอยู่นะมึง
เฮ้ยมึงให้กูไปไหน ไอ้เหี้ยกูถามอยู่ให้ไปไหนมันบอกไปอยู่
ก็ไอโอ๊คมันหลอนพวกกูมันบอกมันบอกอยู่ล่าง
ตายละ เออกูเห็นมันโดดไปอ่ะตัวปลอมมันอ่ะ
ไม่จะปลอมไง
เออ
ใช่อ่ะ
ใช่ไหมมันมีเอฟเฟกต์กลมๆอะไรด้วย
คนสแกนปั๊ม
เออน่าเออใช่ไปไปไป
เออมัน นู้นนู้นนู้น กูสโคปกูเห็น
ไอเล่นปืนมึงอ่ะสามารถแบบยิงไกลๆได้เลยแบบยิงข้อมันเป็นเคาะ damage แรงนะ
อืมไอ้ซีมึงโดน Triple Take ยิงไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ย Triple Take ยิงรัวจังวะ
โอ้โหย่างข้าง นี่ มันมา โอ้ยเป็นหลังกู เออสวย อยู่ไปโอ๊คอยู่ไปอยู่ไปก่อนอยู่ไป
ริดไหวนะมึงอะ
โอ้ปืนกูอยู่ไหนอ่ะ
เย็ดอย่าไปยิงตัวนั้นยิงตัวตัวเดินอะ
นี่นี่โอ๊คไอ้สวยไป
ยิงตัวอยู่ไหน
สวย ไอ้นี่ถอยมานี่ถอยมามึงโดน damage อยู่ โอ๊คข้างๆหลังเออ
เหี้ยหลังมดเหยียดไว้ <laughs> ฟืนไฟฟ้าของจริง
โอ้ยชอบโอ๊คชอบโอ๊คเอาไว้ โอ้โห
ชุบคนเลยว่ะตัวกู
เออ
แพ้บอกอยู่ปืนไฟฟ้าเนี่ย
เดี๋ยวครบไหม
ก๊อตไอ้เหี้ย
เออ
เออกูไม่พูดก็ได้ ไอ้
ไม่แล้วกูถามว่าตายไหม
หัวเราะทำเหี้ย
ไปก็ไปกูคิดว่ามึง
ก็มึงไม่ตอบ
กูไม่พูดก็ได้ไอ้เหี้ย
มึงไม่ตอบไปกูก็หัวเราะ
พวกกู
เอ้ยกระเป๋าทองไอ้เหี้ยเอ้ยซีแป๊บนึง
อุ้ยเหี้ย
ก็กูบอกว่าไม่ตาย
เนี่ยบาเรลเอลิสมา
เอ้ยกูเอง
มีแล้วไหม
ไอ้บาเรลดีอีกบาเรลม่วง
กูมีคนเร็วกว่ากูอะ
เอ้ยโอ้โบอ่ะ
โคตรแรงบอกเลย
ยิงหัว
ยิงหัวเดี๋ยวพวกของตาย
เออ เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงมาไอ้เหี้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหมีโคตรกา
เออ เออ เออเกาะแตกเลย ไปไหนแล้วอะน้อง
มันกดใช้ไม่ได้อ่ะ
ฮะ
ต้องกดเลือกแล้วมันก็กดใช้อีกที
ใช่เหรอ ไอเป็ดนั่นไปไหนแล้ว รู้สึกว่าเอาธนูมาวัดกันดีกว่า
อะไรนี่
โอ้ โอ้ย
โอ้โห โอ้ยลิดปืนมึงอะตอดมันหน่อยดิมันตอดกูไม่อยู่เลย
กูล้มกูล้ม
ไอ้เหี้ยได้ตายโหงเลย
เอา <laughs> กูไม่เห็นเลย เหี้ย โอ้โหมันเห็นได้ไงอ่ะเอ้า เอฟเฟกต์ดีสงสัย
เอาไอ้เหี้ยควาย
อ้าวเหี้ยตายเลยในที่สองอ่ะ
เป็นครูไหม ก็ไม่ เป็นหมอไหม ก็ไม่
เป็นควายใช่ไหมใช่
โอ้ยลิศ ลิศมึงยังได้เหรอ เอาแล้วโอ้
หยอกเองเพื่อน
ไอ้ลิศงอนมึงนะ
ลายกับลูก
โดดไหนสิ
หืม
โดดไหนมึงอะ
อ้าว ไปไหนเดียว
ได้เพะ
อะไรนะ
ตึกเฟสไปล่ะ
ไปดิ ตึกไม้ขาวอะ
ไม่ข่าวพ่อเดียวเหี้ยบ้าน
ไป
โอ้โบ โอโช
ลิศ
คุยโทรศัพท์อยู่เนี่ย
อ๋องั้นกูเอาปืน
Round one. Beginning ring countdown.
ไอ้เหี้ยลิศมันอยู่ตรงนั้นได้ไงไม่ตกวะ
นั่นดิ คนแถวกูอะ
There's someone here.
เอ้ยทำไมอยู่ มันมองหน้ากูอะ
ยิงไม่โดน
อยู่ไหนอะ
<laughs> มันยิงอยู่หลังกูกูโดดไปโดดมามันยิงกูไม่โดน
ก่อนมันจะแตกละ เฮ้ยไอตัวที่อะไรมึงอยู่เจ็บมาก
ใช่เหรอไปไหนละ
ไปไหนไม่รู้เดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
รอรอ
Warning. Ring closing. Attention. The kill leader has been eliminated.
นี่
The champion has been eliminated.
โปมาโป เนี่ยอยู่เนี่ย
Grenade, move! Taking damage.
What the
Recharging shields.
ปามาหมดเหยียดแม้กะเอากูกูให้สุดเลยอะ
เฮ้ยเสียงมาปะ
ใช่ใช่
Care package being delivered. Attention. The kill leader. I feel good about this care package. Shall we? New kill leader? Interesting.
เนี่ยอยู่นี่
สัตว์ยิงกูเหรอ
โถแม่งมันแค่ตัวเดียวปะ
โลแล้วแต่ว่า
A new level and an
เอามา
ได้เพะ
upgrade to
โอเค กูกลับไปเยอะนะ โอ้โหเหี้ยอยู่บนหัว
โอ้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 ชิชิชิ
โอ้ตามไปอะ
ใช่ใช่สวยแล้ว
Recharging shields.
ไอ้โยเคมันขึ้นไปตอนไหนวะ
โอ้โดนลุมไอ้เหี้ย คิดว่าตัวเดียว ไอ้เหี้ยนี่โลมากลิดเอาดิ
แหละ
Bloody hell, you look like bloody hell.
เหี้ยเอ้ย
แม่งนิ่งเลย
เดี๋ยวก็ทุ่มเลยเลยที พอแล้ว
We're not the ones sending a card this time. In fact, we've been invited. Invited to steal the greatest treasure of all.